โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม HB TV เหมือนเดิมกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหรือว่าไม่เรียกว่าสอนดิ เรียกว่าการช่วยกันดันช่องให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe บวก ก็ขั้นตอนไม่ยากครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกไปพร้อมๆกันนะ ตั้งใจฟังนะครับทุกคน แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วย ก็คือขั้นตอนแรก เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเนี้ยขึ้นโพลว่าแล้วจะเอาภาพขนาดย่อขึ้นว่าช่วยกันดันซับ หนึ่งพัน บวก อ่ะ ทุกคนงงใช่ไหมคืออะไร ก็คือทุกคนกำลังดูผมอยู่นะตอนนี้ หรือว่าทุกคนกดเข้ามาอย่างอาทิเช่น ผมกดคลิปนี้เข้าไปหนึ่งอ่ะ
กันเปล่าสอง
ก็เหมือนทุกคนดูผมไปเงี้ย ดูไปให้ถึงสองนาทีนะครับ แล้วก็กด Subscribe อย่าเพิ่งงง กด Subscribe เสร็จ กด Subscribe มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กด Sub ปุ๊บ ทุกคนลงมาคอมเมนต์ข้างล่างว่า กด sub แล้วครับ อย่างนี้กด sub แล้วครับ กดส่งความคิดเห็น และคนที่ดูต่อๆไป ก็มาสลับกันกด sub กด sub กด sub ในช่อง ใครที่ดูแล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ในช่องของผมก็ได้นะ หรือว่าจะไปช่องคนอื่นเงี้ย เข้าไปดูช่องคนอื่นนี้ ไปคอมเมนต์ช่องคนอื่นก็ได้ แต่คนที่มาดูช่องผมก็คอมเมนต์ช่องผม เดี๋ยวผมจะไปกดติดตามกลับอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือการช่วยกัน ช่วยกันกด sub นะครับ คือช่วยในที่นี้ก็คือเข้ามาดูคลิปผม แล้วกดคอมเมนต์ในช่องผม ดูคลิปไม่ถึงสองนาทีแล้วกด sub แล้วบอกว่ากด sub แล้วครับ แล้วมันจะมาขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ว่าใครกด sub เราบ้าง อ่ะ แล้วเราก็กดเข้าไป ถ้าเขามีคลิปเราก็ไปกดดูคลิปเขาให้ถึงสองนาที แล้วก็ไปกด sub เขา คอมเมนต์เขา แค่นั้นจบถึง หนึ่งพัน แน่นอนครับผม ก็เตรียมตัวรอชมคลิปแล้วก็อย่าลืมทำตามที่บอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม